ที่สามที่สี่ที่นั่นต่อไปของข่อยของข่อยแล้วแล้วข่อยเฮ็ดเองตามที่เจ้าบอก <laughs> ข่อยฮอดโทรได้ไปฮอดเซเว่นซ้ำ <laughs> ข่อยเฮ็ดไปเฮ็ดมาอยู่ซื่อก็ผ่านฉลุยเลย <laughs> บัดเวลาข่อยไปเฮ็ดให้หมู่บัดเฮ็ดบ่ได้ข่อยสิจนเงิดเจ้าของอยู่นี่ข่อยไปเฮ็ดให้หมู่มื้อนี้ข่อยคุมเฮ็ดให้หมู่นั่นไปฮอดขั้นตอนนั้นนั่นบัดอยู่บ่ยาพอเขาเด้งกลับมาว่าอั่นตรวจสอบทะเบียนราษฎร์ไม่ตรงกันบ่วะก็เลยเฮ็ดบ่ได้เพิ่นเลยบอกว่าให้เขาไปแก้จากกันพุ่นเด้อไปเฮ็ดธนาคารพุ่นน่ะบ่คือของใหญ่ของใหญ่ตรงกันเป๊ะๆเด้อว่าซั่นดอกของใหญ่ผ่านฉลุยเบิดซุแนวว่าซั่นดอกของโตคือเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบเดียวกันของใหญ่ของใหญ่คือผ่านง่ายแต่ของโตคือบ่ผ่านนั่นน่ะเฮ็ดให้สองเคียงบ่ผ่านจักเคียงเลยมื้อนี้เฮ็ดแบบเดียวกันของเจ้าของแท้ๆบ่ผ่านปานเข้ามาเขาละว่าอั่นบ่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ว่าของเขาเลยบ่ได้ซ้ำเขามาให้เฮ็ดเฮ็ดแบบขั้นตอนเจ้าของเฮ็ดแล้วยังบ่ผ่านเลยเกี่ยวกับโทรศัพท์เขาเจ้าน่ะบ่แม่นว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเดะเกี่ยวกับโทรศัพท์เขาเจ้าเพราะว่าเราเฮ็ดเป็นอยู่เราผ่านอยู่ของเราของเขาบ่ผ่านของลุงมิตรผ่านไปซั้นน่ะแต่ว่าบอกให้คุณดาวนี่ไปลงเอาอยู่คุณดาวสิได้อั่นอันเฮ็ดเอาโลดพี่น้องเราไปซื้อน้ำปลาซื้อผงชูรสซื้อหยังมาไว้หลายๆก็ได้ดีกว่าเราไปจกเงินกระเป๋าเราซื้อพุ่นตั่วไปซื้อโลดยามเขาให้ก็ไปเอาโลดเงินตั้งหมื่นหนึ่งผู้ใดสิบ่เอาผู้ขาเอาโลดล่ะดีนะพอดีไปเบิ่งไลฟ์ลุงมิตรลุงมิตรบอกลุงมิตรบอกจั่งค่อยได้คันแม่นบ่นั่นน่ะบ่รู้จักซ้ำ <laughs> บ่ได้เบิ่ง ที วี จักเที่ย <laughs> บ่เบิ่ง ที วี บ่เบิ่งหยังจักเที่ยโชคดีลุงมิตรเอามาเว้าได้ประโยชน์หลายหลายขอบคุณเด้อลุงมิตรเอามาเว้าอยู่หน้าไลฟ์ให้คนฟัง <laughs> คันบ่ซั้นน่ะข้อยมืดแปดด้านก็บ่รู้ซ้ำโชคดีตั่วมาเว้าให้ข้อยฟังข้อยเลยได้ข้อยเลยได้เฮ็ดนำเขาผ่านนำเขาฉลุยปุดแล้วให้คุณดาวไปเฮ็ดสองคนได้ผู้ละหมื่นนั่นล่ะเขาให้เบิดนั่นล่ะสองคนได้สองหมื่นไปเฮ็ดเอาเด้อคุณดาวผู้ใดบ่นั่นก็ไปเฮ็ดเอาเด้อไปเฮ็ดอยู่ดอกเพราะว่าข้อยต้องอั่นหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวข้อยหลายอันใดมาแบ่งเบาภาระครอบครัวข้อยก็แฮ่งดีหลายละข้อยแฮ่งเป็นหนี้เขาหัวโตอยู่ครอบครัวข้อยงวดนี้ปั่นป่วนใช้เงินหลายเลยเฮ็ดให้ข้อยนี่หาเงินหาอยากในครอบครัวครอบครัวน่ะ ขอบคุณเด้อลุงมิตรขอบคุณเด้อ มาให้กำลังแรงใจข้อย ข้อยบ่ต้องได้ไปสแกนเซเว่นเลยข้อยสแกนเอาเองผ่านตะลุดปุดเลย ผ่านตะลุดปุดเลยพี่น้อง <laughs> ผ่านฉลุย บ่ได้ไปสแกนทางอั่นเซเว่นยากเลย เฮ็ดเองเบิดซุแนวเลย